สะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุณณเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบจินดามณีปิยังมันตังจินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัทธุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกิจจิเทโวเยสักโกปัจชังทสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะบทที่สิบเอ็ดสักกตวาสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานะสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริภาหูปสมนังธรรมเตเชนะโสทินานะสันตุปัตถวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังทะสปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะโสทินานะสันตุปัตถวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต บทที่สิบสองชินบัญชร ชยาสานากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังการาทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิโตไมหังอุเรสัพพคุณากาโรหัทเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจัตทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทราหุโลกัสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตเกวะ อุภาสุงวามโสตเกเกสันโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปพังกาโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏินทาสิคุณากาโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัจจะอิเมชาตานาลาเตติลกามมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันติตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทะกังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตันจะอาตานาติยสุตกังอากาเสยทนังอาสิเสสาปการสันทิตา ชินานาวรสังยุตตาสัตตปการลังกตาวัตปิตตาทิสัญชาตาภายรัตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัจชเร ชินปัจจรมัชชินัมมหิวิรันตังมหิตะเลสัทธาปะเลนตุมังสัพเพเตมหาภูริสาสภาอิเจวะมันโตสุกุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชเรติ บทที่สิบสามพาหุงมหากา พาหุงสหัสมพินิมิตสาวุทันตังคลีเมขลัง อุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมพิยุชนิตสภรติงโครัมปนาละวะกะมะขมยถายขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิริงคชวรัง อติมตภูตังทาวคิจกมัสนีวสุธารุนันตัง เมตพุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตคัจขมติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานกันทมุทรังอิวะคพินียา จินจายตุถวจนังชนกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเคตุงวาทาพิโรปิตามนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิถิงปุเถนะเถระพุชเคนะธมาปยันโตอินทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหติติพุชเคนะสุทัตตหัตถังพรัมมังวิสุทธิจุติมิธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัตถกถาโยวาจโนทินาทิเนสารเตมตันทีหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมกขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปนินางปูเรตวาปรมิสภาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัตลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิถังพลัมมจาริสุปทักขินังกายกรรมังปทักขินังวาจากรรมัง ปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลพันตเตปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุเถภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาสุเถภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนัสทธาสุเถภวันตุเมตุเต บทที่สิบสี่ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันเตปูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเถราจะมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสันสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชะละ ภูชาเยปิจยัตอันทะสัพพวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปติญจะเตสัพเพทุกขสกโรนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตาอิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวนฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุติภาวะยะสัตตานังสมิทธิงเนตุเนมะเนทนิงมาตาปิตาจะอัตตะชังนิจจังลักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนราชาโนปชังระวัง ทาโนปชังระวัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลาสังโฆโหตุสัสสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัมสัมธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามธัมเมอริยปเวทิปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปะเวนฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุติภาวายะสันตานังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตชังนิจจังละขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา สิบห้าเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุขาพยัปปัตตาจนิพยาโสกัปปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีลังละขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส บทที่สิบหกสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสเถโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสเถโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังคระโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะ โส นุภาเวนะโสเถโหตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดมนต์ในการสวดสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูปีหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ